สวัสดีค่ะนักเรียน ครูตุ่มคิดว่าจะมาสอนพวกเราไม่ทันซะละนะคะครูตุ่มมัวแต่วุ่นวายค่ะไปหา ตัวเต้ารับอยู่เพื่อที่จะนำมาเสียบกับ อะไรคะ แบตเตอรี่ของ โน้ตบุ๊กค่ะ นะคะเดี๋ยวแบตจะหมดนะคะเดี๋ยวจะใช้สอนไม่ได้นะคะ แล้วที่บ้านของนักเรียนเนี่ย มีกันใช่ไหมคะแล้วนักเรียนรู้ไหมว่ามันมีหน้าที่ยังไง แล้วก็ เอาไว้ใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะ จากกิจกรรมที่ผ่านมานะคะเราได้ทดลองต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายการต่อเซลล์ไฟฟ้าเคมีนะคะ ไปละ วันนี้ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของการต่อวงจรไฟฟ้าอยู่นะคะแต่ เป็นการต่อ อุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านค่ะ นะคะแล้วมันจะเกี่ยวกับ ตัวเต้ารับหรืออุปกรณ์ที่ครูตุ่ม นำมาให้นักเรียน ดูวันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ เนื้อเรื่องที่นักเรียนจะอ่านในวันนี้ก็คือการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านค่ะ โดยมีจุดประสงค์ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถอธิบายลักษณะ และหน้าที่ของเต้ารับและเต้าเสียบได้นั่นเองค่ะ ก่อนอ่านเนื้อเรื่องนะคะ ให้นักเรียน ตอบคำถามคิดก่อนอ่านนะคะซึ่งมีอยู่ด้วยกัน2ข้อนะคะ ก็คือข้อ1เต้ารับเต้าเสียบมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรข้อ2เต้ารับเต้าเสียบมีประโยชน์อย่างไรนะคะ นักเรียนอาจจะจดคำตอบไว้ในสมุดบันทึกของตัวเองก่อนนะคะ แล้ว ค่อยกลับมาเฉลยนะคะหลังจากที่เราอ่านเนื้อเรื่องจบแล้วเพื่อค้นหาคำตอบด้วยตัวเองก่อนนะคะ ให้เวลาตอบคำถามได้เลยค่ะ ในขณะที่นักเรียนอ่านเนื้อเรื่องนะคะนักเรียนจะเจอคำสำคัญอยู่2คำ นั่นก็คือคำว่าเต้ารับ กับเต้าเสียบนะคะ และนักเรียนทราบความหมายของคำสำคัญทั้งสองคำนี้ไหมนะคะเดี๋ยวเราจะไปค้นหาความหมายของคำสำคัญทั้งสองคำนี้ นะคะจากเนื้อเรื่องที่อ่าน นักเรียนพร้อมแล้วนะคะไปอ่านกันเลยค่ะ นักเรียนสามารถเริ่มอ่านเนื้อเรื่องได้เลยนะคะ และสามารถกดหยุดเพื่ออ่านได้ค่ะ เอาละค่ะ เมื่ออ่านจบแล้วนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ เนื้อเรื่องที่นักเรียนอ่านนะคะ ครูตุ่มจะถามคำถามนักเรียนนะคะ คำถามแรกก็คือ เพราะเหตุใดเครื่องใช้ไฟฟ้าจึงต้องมีส่วนที่เชื่อมต่อกับวงจรไฟฟ้าในบ้านคะ เพราะอะไรเอ่ย ตอบได้ไหมคะ ก็เพื่อให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยผ่านไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าได้นั่นเองค่ะ เหมือนในการทำกิจกรรมที่ผ่านมานะคะ โดยมีอุปกรณ์ไฟฟ้าก็คือหลอดไฟ มอเตอร์ แล้วก็ หลอดไฟฟ้านะคะ โดยนำสายไฟมาเชื่อมต่อกับ อุปกรณ์ไฟฟ้าเหล่านี้กับ ถ่านไฟฉาย ก็จะทำให้ อุปกรณ์ไฟฟ้าเหล่านี้ทำงานได้นั่นเองค่ะ คำถามต่อไปนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อเครื่องใช้ไฟฟ้ากับวงจรไฟฟ้าในบ้านคืออะไรคะ ใครตอบได้ ตอบเลยค่ะ นั่นก็คือเต้ารับกับเต้าเสียบนั่นเองนะคะ แล้วเต้ารับกับเต้าเสียบเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไรคะ ลักษณะที่แตกต่างกันก็คือเต้ารับจะมีช่องให้เต้าเสียบเนี่ยเสียบได้พอดี ส่วนเต้าเสียบก็จะมีลักษณะเป็นหัวเสียบแล้วก็มีขานะคะ นักเรียนอาจจะคุ้นเคยนะคะ กับเต้ารับเต้าเสียบแล้ว เพราะว่า สามารถพบเจอได้ นะคะ ตามบ้านตามโรงเรียนหรือสถานที่ต่างๆในชีวิตประจำวันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความ รู้จัก กับเต้ารับเต้าเสียบอีกครั้งนะคะ ต่อไปเราจะมาทำความรู้จัก กับไฟฟ้านะคะว่า ไฟฟ้าที่เข้าสู่บ้านเรือนเนี่ยมาจากไหนนะคะ กระแสไฟฟ้าที่เราใช้กันในบ้านมาจากโรงไฟฟ้า ซึ่งผ่านเข้ามาตามสายไฟฟ้าจากเสาไฟฟ้านะคะ เข้าสู่สายไฟฟ้าภายในบ้าน โดยเมื่อเราเสียบเต้าเสียบซึ่งติดอยู่กับเครื่องใช้ไฟฟ้า เต้าเสียบจะทำหน้าที่เป็นตัวรับกระแสไฟฟ้าจากบ้าน เข้าสู่เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆทำงานได้นั่นเองค่ะ เต้าเสียบนะคะ เต้าเสียบโดยทั่วไปนะคะ มีทั้งแบบ2ขาและ3ขา มีทั้งแบบกลม แบบแบนนะคะ คำถามว่าทำไมปลั๊กต้องมี3ขา และในปัจจุบัน ก็นิยมใช้แบบ3ขานะคะ เนื่องจากขากลางนะคะ เป็นขาที่เชื่อมต่อกับสายดินนะคะ ป้องกัน ไฟฟ้ารั่ว นะคะ เมื่อเกิดไฟฟ้าลัดวงจร กระแสไฟฟ้าจะไหลลงสู่ดิน ทำให้ไม่เกิดอันตรายนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะของเต้าเสียบนะคะรุ่นต่างๆลักษณะต่างๆนะคะที่มีในปัจจุบันนะคะ ส่วนเต้ารับนะคะ จะมีทั้งแบบ2รูและ3รูนะคะ จะอยู่ติดกับผนัง โดย เต้ารับแบบ2รูจะใช้กับเต้าเสียบแบบ2ขา ส่วนเต้ารับแบบ3รูใช้ได้ทั้งกับเต้าเสียบแบบ2ขาและ3ขาค่ะ ต่อไปก็ตอบคำถามครูตุ่มได้แล้วใช่ไหมคะว่าเต้ารับมีกี่แบบอะไรบ้าง ตอบได้หรือยังตอบได้ไหมเอ่ย ตอบได้แล้วไปกันเลยค่ะ มีอยู่2แบบนั่นก็คือแบบที่ติดผนังอาคารกับแบบที่เคลื่อนย้ายได้นั่นเองค่ะ โดยปกติเต้ารับจะติดอยู่ตามผนังอาคารตามเสาบ้านหรือตามบริเวณต่างๆนะคะ ส่วนเต้ารับ ที่เคลื่อนย้ายได้นะคะ จะมีสวิตช์ติดอยู่ด้วยค่ะ สำหรับเต้ารับที่เคลื่อนที่ได้ นักเรียนอาจจะเคยเห็น นะคะทั้งที่ มีสวิตช์ควบคุมเพียงตัวเดียวหรือมีสวิตช์ควบคุมหลายตัวนะคะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าการมีสวิตช์ติดอยู่ที่เต้ารับเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร นักเรียนตอบได้ไหมเอ่ย มีประโยชน์ยังไงคะ จะช่วยควบคุมวงจรไฟฟ้าให้เป็นวงจรปิดหรือวงจรเปิดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนเนี่ยได้สรุปสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้จากการอ่านนะคะ สรุปได้ไหมเอ่ย เมื่อสรุปเสร็จแล้วดูสิคะว่าสรุปได้ตรงกับคุณครูหรือเปล่านะคะ สรุปจากเรื่องที่เราอ่านได้ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะคะจะทำงานได้เมื่อเราเสียบเต้าเสียบของเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ากับเต้ารับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับเครื่องใช้ไฟฟ้ากับวงจรไฟฟ้านั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เปิดไปหน้า147เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามรู้หรือยังค่ะที่เราถามไว้ตั้งแต่ต้นชั่วโมงแล้วนะคะที่นักเรียน จดบันทึกไว้อะค่ะ นะคะ มาเทียบ นะคะกับการตอบหลังจากที่เราอ่านเนื้อเรื่องเสร็จแล้วว่าตรงกันหรือเปล่านะคะจากนั้นตรวจสอบนะคะกับคำตอบว่าตรงกับของคุณครูไหม นะคะ มาดูกันเลยค่ะ มาดูข้อ1กันเลยนะคะ เต้ารับเต้าเสียบมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร คำตอบก็คือมาดู เต้ารับก่อนเลยนะคะ จะมีลักษณะเป็นช่องต่อมาจากสายไฟในบ้านหรืออาคารค่ะ แล้วก็มีแบบเคลื่อนที่ได้ ซึ่งอาจจะมีสวิตช์ ปิดเปิดควบคุมการจ่ายกระแสไฟได้ด้วยนะคะ ส่วนเต้าเสียบจะมีลักษณะเป็นหัวเสียบที่มีขั้วโลหะ ติดอยู่ที่ปลายสายไฟฟ้า ที่ต่อมาจากเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่2นะคะ เต้ารับเต้าเสียบมีประโยชน์อย่างไรคะ คำตอบก็คือ เต้ารับนะคะใช้สำหรับเป็นตัวเชื่อมวงจรไฟฟ้าในบ้านหรืออาคารกับเต้าเสียบ ซึ่งต่อกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เพื่อเป็นเส้นทางให้กระแสไฟฟ้าจากเต้ารับเนี่ยผ่านไปยังเต้าเสียบจนถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้นั่นเองค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะจบแล้วให้นักเรียนตอบคำถามให้เรียบร้อยนะคะ และสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ถ้าใครมีนะคะ เตรียมในชั่วโมงต่อไปได้เลยนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ จะได้ทดลองไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูตุ่มก็ขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ